แมงมุม
แมงมุมจริงปะจริงนี่
ว้าวโอ้ยเสียงอะ
เสียงไซเรนมาก
อุ้ย
ลูกมาเหรอ
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อ๋อรอบนี้
พี่ปรางคะน้ำใสอยากคุยเรื่องพี่มาลีตายค่ะ
สวยมาก
พี่รักเขา
ห้องนี้สวยมาก
พี่เสียเขาไปไม่ได้
อุ้ยอุ้ยโอ้
เสียท่า
ความรู้สึกที่พี่มีต่อพี่มาลี มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
เอ้า
อ้าว
ผู้หญิงคนนี้เขาอันตราย มึงต้องยอมรับมันได้แล้วเว้ย มึงจะอยู่กับคนที่เป็นกูรักเขา
โอ้ยอุ้ยโอ้ยเดินไปโอ้ยอุ้ย
บ้าคนจะตายอีอะ
มองไปข้างบนดิ
ผีแบบเจ็บ
กูรู้ว่ามึงรักเขามึงอยู่แบบเนี้ยไม่ได้นะเว้ยเขาตายไปแล้วเว้ย
อุ้ย
ผมอยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับผมอยู่ตลอดไป
อุ้ย
ถ้าฉันไม่ใช่มารีที่คุณรู้จัก
หันมาเลย
เออจริงกลัว
ชัวร์ป้าโอ้สวย
เขายังเหมือนต้องรอ
เหมือนใครมาขัดขวางโดนหมด โอ๊ยโอ๊ยหนาหักมุมไปปะไม่นะมุมเมื่อกี้
แทน
ไม่นี่ว่าเขารู้เหรอว่าผีมาแต่ว่า
ไม่คือต่อไปนี้ถ้าใครจะโดนผีหลอกอา Happy
Birthday to you
โอ้ฮารุนนะ
เชี่ย
น่าดูมาก
น่าดู
น่าดูนะ
ก็รู้ว่า
คือลบภาพความน่ากลัวเลยเจอที่ Happy Birthday
เจอ Happy Birthday ไปอยากดูเลย
นักแสดงนี่มากเลยนะนักแสดง
โอ้ แต่นักแสดงเบอร์ใหญ่ ๆ มากเลย
อิงฟ้า
อาโป
อาโป
เจด
เจดฟรีนแล้ว
ไมอาภาพรเนี่ย
เออ
คือรวมแต่ตัวดัง
พี่แจ๊ค
แจ๊สแจ๊ส
ก็ทั้งเจดทั้งแจ๊สอะเออ
ขำแน่ๆ
โอ้ยแต่ว่ามันมันมีความเป็นหนังผีแล้วมันมีความแบบ erotic ผสมกันหน่อยนะเพราะว่าแบบเป็น
แรงอยู่นะ
เป็น love scene ที่ไม่ธรรมดานะ
จริง
โอ้ใช่
Be On Cloud
Be On Cloud
เออว่ะ
Be On Cloud
เพราะว่าเป็น love scene ที่ทำให้ไอเนี่ยเพดานฝุ่นลงอะ
<laughs>
แรงไม่แรง
สับได้อะ
แต่ว่าพอพอเป็นฉากสยองขวัญอะ
น่าน่ากลัว
ฉากตกใจก็น่ากลัว
โอ้
น่ากลัวจริง
ไม่ตอนตอนตกลงมาแล้วแบบ
จริง
น่ากลัวแสง
อันนั้นน่ะ เอฟเฟกต์อะ
แต่ว่ายังสวย
สวย
ยังสวยอยู่
แต่ชอบห้องดอกไม้นะ
เออห้องมันสวย
คุณเราก็ชอบการเลือกใช้เพลง เพราะว่าแบบห้องนั้นเป็นห้องที่มี
อุ้ยขนลุกจริง
ไอ้ร้องเขาร้องเพลงไม่แล้วเขาร้องเพลงแมงมุมบ้าแมงมุมลาย
มีดอกไม้แล้วก็มีแมงมุม
ตัวนั้นมันเย็นๆอ่ะ
และเป็นเสียงอีฟ้า
เสียงฟ้าสุดอยู่แล้ว
คือโหยแน่นอน
น่าดูมากๆ